สอนตีความท้าทายราชินีก็อบลินอย่างง่าย ความท้าทายมาพร้อมรูปปั้น Book of Cat จะเป็นรางวัลขั้นสุดท้ายของสายฟรีในบัตรทองคำ และสกินราชินีก็อบลินจะเป็นรางวัลขั้นแรกของบัตรทองคำเดือนนี้ คุณผู้ชมท่านใดวางแผนจะเติมบัตรทองคำคุณสามารถเติมและสนับสนุนช่องของเราได้ด้วยนะครับ เพียงใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเกม ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนแก้วมาตลอด ขอบคุณจากใจจริง มาถึงให้ป่าปูเดนเป็นภาคพื้นดินก่อนเลย โดยแต่ไปที่ลูกศรของปูเดนครับ แล้วก็เลือกฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งเท้าจะเป็นภาคพื้นดิน เรามาด้านซ้ายนะครับ คุณผู้ชมจะต้องลงให้ไวที่สุดเลยนะครับ เพราะถ้าลงช้านะครับจะไม่ทันเวลาได้แล้วปล่อยมินเนี่ยนครับลงไปหนึ่งตัวที่โรงทหารเลย เพื่อที่จะเปิดการทำงานของ ระเบิดลูกโป่งสีแดงนั่นเอง แล้วปล่อยลงไปเพิ่มหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ใช้ซุปเปอร์ระเบิดครับลงไปที่ป้อม mortar เลยครับ แล้วก็ใช้ลงไปตรงนี้เลยนะครับ ต้องเปิดกำแพงสองฝั่งเลยนะครับ แล้วก็มาด้านขวาครับ ตรงนี้ปล่อยลงไปหนึ่งตัว แล้วก็มาด้านล่างครับ ใช้มินเนี่ยนลงไปด้านซ้ายสามตัวครับ เดี๋ยวแก้วขึ้นจุดไว้ให้นะด้านขวาสามตัวครับ เพื่อที่จะเปิดกับดักทอร์นาโดครับ เรามาตรงกลางเราใช้มินเนี่ยนลงไปในร่องเลยครับ แล้วก็เรามาด้านซ้ายครับ ใช้ queen ลงไป ปล่อยนางฟ้าครับ ลงไปด้านหลังสุดเลย แล้วก็ queen จะเข้าไปครับ เราสามารถที่จะทำการใช้น้ำยาบ้านครับ ลงไปที่ queen ได้เลย แกจะปล่อยลงไปหนึ่งขวดเลยนะครับ ด้านหลัง queen แล้วก็ยังไม่ต้องใช้ยาพิษนะ พอ queen โจมตีป้อมพ่อมดครับ เราจะปล่อยก๊อปปี้ลงไป เราจะปล่อยก๊อปปี้ลงไปตรงนี้เลยนะครับ โอเคหนึ่งตัวนะครับ เพื่อที่จะเปิดการทำงานของอาคมล่องหนนั่นเอง และพอ queen เข้าไปนะครับ เราใช้น้ำยาบ้าลงไป แล้วปล่อยยาพิษไปที่เจนครับ เราใช้ก๊อบบี้ลงไปทั้งหมดเลยนะครับที่บ้าน บางส่วนอาจจะโดนสปริงครับ เราใช้แช่ไปที่เสาลาวาเลยนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ queen ตายลงไป แล้วก็แช่ไปที่บ้านกับเสาลาวาเพิ่มเติมนะครับ จากนั้นครับเราจะเข้าไป จังหวะนี้เนี่ยเราจะต้องได้บ้านได้เสาลาวาครับ แล้วก็ไปได้เลยนะครับ เรามาด้านขวาครับทำการปล่อย king ไปที่ตัวเค แล้วก็ใช้ลงฐานลงไปนะครับ จากนั้นด้านล่างเราใช้หมูป่านครับ กดสองนิ้วไปที่ป้อมปืนใหญ่ทั้งสองกระบอกเลยครับ แล้วปล่อยปูเดนลงไปตรงกลาง ปล่อยเจ๊ลงไปตรงกลางครับ พอปูอ่าพอหมูป่านครับเข้าไปที่ป้อมอินทรีใช้ skill คาพีมันตะเลยครับ แล้วก็ใช้น้ำยาเพิ่มเลือดลงไปที่อ่าป้อมอินทรีเลยนะครับ แล้วปล่อยเพิ่มเลือดไปด้านบน ใช้ยาแช่ไปที่เครื่องยิงหินด้านซ้ายด้านขวา ก็จะทำการโจมตีได้ แล้วก็หมูป่าจะได้รับการเยียวยาครับ เราใช้มินเนี่ยนลงไปด้านล่างหมดเลย แล้วก็จะเข้าไปนะครับ เราสามารถที่จะปล่อยบอลลูนครับไปที่ทางฝั่งของกับดักล่องหนได้เลยนะครับเลยเราจะเข้าไป ก็รอให้มันล่องหนก่อนครับ มีท่าไม้ตายอะไรควีนใช้ได้เลยนะครับถ้าไม่ตายล่องหนเจ๊ชิงโล่ชิงไปนะครับ แล้วก็เราจะใช้บอลลูนลงไปเพิ่มด้านบนเลย ก็สามารถที่จะเข้าไปโจมตีได้นั่นเอง เพียงเท่านี้คุณผู้ชมก็สามารถที่จะเก็บสามดาวได้แล้วนะครับ ยังไงลองไปเล่นดูนะครับ ถ้าพลาดเอาใหม่นะ มันจะยากตรงที่เราใช้ควีนครับ อาจจะฝึกสักสองสามตาก็พอที่จะจับจุดได้นะครับ แต่คุณผู้ชมยังจำไม่ได้นะครับก็สามารถที่จะมาดูคลิปแก้วซ้ำได้นะครับ แล้วก็ไปเล่นตาม ขอให้คุณผู้ชมนะครับสามารถที่จะเก็บสามดาวได้ วันนี้แก้วลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ